สวัสดีครับคุณผู้ฟังที่รักครับ ไทยโพสต์พาดหัวข่าวแบบนี้นะครับบอกว่ารวมไทยสร้างชาติดีดปากนักวิชาการ วิเคราะห์ไร้เหตุผลยันไม่ตั้งรัฐบาลเสียงข้างน้อย เนื้อหาใจความเนี่ยนะครับนายอัครเดชวงศ์พิทักษ์โรจน์ซึ่งเป็นสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดราชบุรีในฐานะโฆษกพรรครวมไทยสร้างชาติ อัครเดชให้สัมภาษณ์ กรณีที่มีนักวิชาการบางคนเนี่ยออกมาวิเคราะห์บอกว่าจะมีการจัดตั้งรัฐบาลเสียงข้างน้อย แล้วก็จะเสนอให้นายพีรพันธ์สาลีรัฐวิภาคหัวหน้าพรรค ชิงตำแหน่งนายกรัฐมนตรี อัครเดชอธิบายความบอกว่าอย่างนี้นะครับ ที่ผ่านมาเนี่ยนายพีรพันธ์กับนายเอกนัฏพร้อมพันธ์ซึ่งเป็นเลขาธิการพรรค ได้ย้ำไปหลายครั้งแล้วนะครับว่าพรรครวมไทยสร้างชาติเราไม่มีแนวคิดหรือนโยบายในการจัดตั้งรัฐบาลเสียงข้างน้อยแล้วครับ เพราะเป็นสิ่งที่ทำไม่ได้เพราะฉะนั้นนักวิชาการที่ไม่มีข้อมูลอย่างชัดเจนเนี่ยควรจะหยุดพูด แล้วก็หยุดวิเคราะห์เพื่อจุดประเด็นนี้ได้แล้วนะครับ พรรครวมไทยสร้างชาติเป็นพรรคการเมืองตามกฎหมายครับ เรามีอุดมการณ์ชัดเจนแม้ว่าเรื่องนี้ จะยังไม่เป็นมติของพรรคก็จริงแต่ว่าที่ผ่านมาเนี่ยมีการหารือกันเบื้องต้นและแนวทางของผู้บริหารพรรครวมถึงหัวหน้าพรรคในฐานะที่เป็นแคนดิเดตนายกรัฐมนตรี ก็แสดงความชัดเจนแล้วนะครับว่าไม่ประสงค์ที่จะเข้าชิงตำแหน่งนายกรัฐมนตรี พรรครวมไทยสร้างชาติเราไม่มีนโยบายจัดตั้งรัฐบาลเสียงข้างน้อยอยู่แล้วนะครับ เพราะเดี๋ยวจะสร้างความเสียหายกับประเทศทำให้ประเทศเดินหน้าต่อไปไม่ได้แค่จะโหวตร่างกฎหมายมันก็ไม่ผ่านแล้วนะครับแล้วจะบริหารประเทศได้ยังไงล่ะครับ อยากจะให้นักวิชาการเนี่ยหยุดคิดเรื่องนี้สักทีนะครับ เพราะไม่งั้นจะทำให้เกิดความสับสนกับประชาชนและไม่เกิดผลดีกับประเทศชาติเลยนะครับ ขอให้เคารพในสิทธิ์ในความเห็นของพรรคการเมืองและก็สิทธิ์ส่วนตัวของหัวหน้าพรรครวมไทยสร้างชาติ ไม่ใช่มานั่งจินตนาการไม่ใช่มาเอาความคิดของตัวเองออกมาชี้นำไม่เข้าใจว่าจะมีเจตนาดีหรือว่าเจตนาร้ายอะไรหรือเปล่า เอาเป็นว่าขอให้หยุดนะครับหยุดการกระทำซะและขอให้ประชาชนเนี่ยหยุดเชื่อการวิเคราะห์ที่ไม่มีหลักฐานมาสนับสนุนด้วยนะครับ